ถือว่าเกมสนุกขึ้นแล้วกันนะยิงลูกปลอม <laughs> ควาย เฮียเรียกกูจะเท่าเดิมอะ ยิงเลยหมดแล้วลูกจริงอ่ะ อืมแต่พอโป่งมาเป็นไง อืม หมดแล้ว อืม ยามาดิ ขอยาปวด
เออเฮียมาอีกแล้วไอ้สัส
โดนกูแน่มึงไอ้เหี้ย
แว่นขยายไม่ต้องใช้เหรอ
อืม
โอ้แพ้แล้วเนี่ยไอ้เฮียรอบเนี่ย
สองสี่สองสี่ อืม เคาะสนิม
ถ้ามันตัดกระบอกปืนชัดเจน แต่อันนี้กูว่าน่าจะปลอม โดมใหญ่ปวดไหม ชัดเจนได้เหี้ย
ถ้ามันปลอม เอ้าไอ้พ่อ ไอ้พ่อ
กูไม่แพ้
ไอ้ยกูกูยังไม่รู้นะเมื่อกี้มันจริงหรือว่าปลอมอ่ะ
นั่นแหละลูกจริง
ไอ้ยกูคาใจอ่ะไม่รู้จริงหรือเปล่าวะ ออกหาแม่เลย
ลูกจริง ลูกจริง
ไอ้เหี้ย
หรือฟองกันเน่า